ตัวนี้ถูกกว่าป้ายแดง 500,000 Fortuner 2.4V นะครับ ไมล์วิ่ง 80,000 กิโล วันนี้นะครับจะไปซื้อขนมให้น้องๆทานนะครับ เฮียเดินดูน้องๆ เห็นน้องๆทำงานก็เฮียก็ดีใจภูมิใจเนาะ แล้วก็อยากซื้อขนมมาเลี้ยงนะฮะ เมื่อวานมีคนเอาขนมมาให้เฮีย เฮียนั่งทานขนมชิ้นหนึ่งเฮียทานแล้วน้ำตาไหลเลย
ทำไมครับพี่ฮะ
ทานน้ำตาไหลฮะ
ทำไมครับ
เจ็บเล็บขบ เกี่ยวไหม <laughs> ขนมอร่อยนะฮะ
อ๋อ ก็เลยแบบ
แบบ มาจากประเทศ French again French
<laughs>
ฝรั่งเศสนะครับเป็นครัวซองนะฮะ
อ๋อ ครับ
ต้องร้านนี้เลยนะฮะ จุดจุดจุดห้าเขาห้ามบอกว่าร้านอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สั่งไว้36ชิ้นนะครับ มาเลี้ยงน้องๆวันนี้เฮียลองเลยได้ test ได้ด้วยเลยเห็นรถจอดจะกำลังจะถ่ายรูปเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ถูกกว่าป้ายแดง 500,000 นะ ใครมองหารถครอบครัวนะฮะ PPV นะครับถูกกว่าป้ายแดง 500,000 บาทนะครับแล้วก็ได้ความประหยัดคือเครื่อง 2.4V นะครับ
อืม
ตัวนี้เกียร์ออโต้6 speed แล้ว ข้อดีคือตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Legender นะฮะตัวนี้จะเป็น 4 wheel drive
อ๋อคันนี้
ถ้า ใช่ครับถ้าตัวเก่าปี 15 2015 2016 2017 ต้นปีนะฮะ
ครับ
ตัว Fortuner 2.4 เนี่ยจะเป็นขับ 2 นะฮะ ตัวเนี้ย ปี 10 ปี 17 ปลายปีนะฮะแล้วก็มาจดปี 18 นะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2561 ตัวนี้ได้ 4 wheel นะครับ
อ๋อ
หรือ Sigma 4 นั่นเอง
ครับผม นานๆจะเข้ามาทีด้วยใช่ไหมครับโฟวิว
ใช่ ใช่ก่อนเป็น Legender ฮะพูดง่ายๆเลยตัวเนี้ยก่อนเป็น Legender
อ๋อใครมองหา
ข้อดีนะครับคือถ้าเราใช้เครื่อง 2.8 เนี่ยภาษีมันจะประมาณ 6,000 บวกลบ
ครับ
นะครับแต่ใช้เครื่อง 2.4 เนี่ยภาษีมันแค่ บวกลบประมาณ 4,000 ถูกกว่าแล้วออปชั่นเหมือนกันเลยฮะ
อ๋อ ออปชั่นเหมือนกันเลย
multifunction นะครับที่พวงมาลัยทั้งซ้ายทั้งขวาระบบ ล็อก control ล็อกคันเร่งหรือว่า cruise control นะครับ เกียร์ manual shift หลังคอพวงมาลัยเบาะปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ 4 wheel drive แล้วก็มี map แผนที่เรียบร้อยนะฮะ
มีครบนะครับ
ใช่ถ้าเล่นตัวท็อปของ Fortuner นะ1.8 ล้านกว่านะ ตัวท็อปนะแต่ตัวนี้มันก็เทียบเลยก็คือ
ครับผม
ได้สองเครื่องนะมันต่างกันที่เครื่องออปชั่นเหมือนกันเหมือนกับแทบจะหมดแล้วฮะ
2.4
ประหยัด
ประหยัด
นะครับได้ความประหยัดเสียภาษีถูกนะครับออปชั่นเต็มแล้วก็ได้
อ๋อ
4 wheel drive ด้วย ถูกกว่าป้ายแดงย้ำนะครับ 500,000 บาท
ครับผม
ซื้อไปแดง1.5 ล้านปลายนะฮะเฮียทีขายราคาเบาๆนะ1,090,000 บาท ย้ำนะฮะ1,090,000 บาทนะครับ เคยมีเครดิตหรือไม่เคยมีเครดิตเคยไม่เคยกู้อะไรเลยก็ ฟรีดาวน์ได้เลย นะครับตัวนี้มันจัดไฟแนนซ์ได้เกือบ1.2 ล้านนะ
อ๋อ
ยอดจัดนะครับ
ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่มาลองขับได้เลยใช่ไหมครับเฮีย
ได้ ก็คือ เรามีบริการนะถ้าลูกค้าเนี่ยไม่สะดวกมาดูรถนะครับเราส่งรถไปรับลูกค้าถึงหน้าบ้าน นะครับฟรีเลี้ยงข้าวด้วย
ครับผม
แล้วก็มาดูรถพอดูเรียบร้อยนะชอบก็ขากลับไปส่งกลับให้ด้วย
อืม
ถ้าลูกค้ามาไกลๆนะครับก็เราเปิดห้องให้นอน เช่นลูกค้าแบบ เช่นอยู่ไกลๆแล้วต่างจังหวัดนะอยากจะเดินทางมาแล้วอยากจะรอรถกลับไปเลยแล้วหลักฐานครบ เช่นเตรียมเอกสารบัตรทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง6 เดือนเอกสารเกี่ยวกับอาชีพเช่นทะเบียนการค้าเช่นใบรับรองเงินเดือน เช่นใบที่ดินนะทุกอย่างใช้สำเนาหมดนะครับ แล้วก็มาทำเรื่องกับเรานะฮะไฟแนนซ์อนุมัตินะฮะถ้า หลักฐานดีนะครับลูกค้าเอกสารครบนะ1 วันก็อนุมัติแล้วนะครับ ลูกค้ามาไกลก็อาจจะมาดูรถเสร็จปุ๊บมาจำแล้วก็เรามี
อืม
marketing นั่งอยู่ทุกวัน
ครับผม
นะครับนั่งอยู่ทุกวัน พอดูเรียบร้อยปุ๊บเซ็นสัญญาสมมติเซ็นสักบ่ายหนึ่งนะครับ ทางบริษัทเปิดห้องให้ลูกค้านอนเลย นะโรงแรมดีนะครับ4 ดาว พอเช้ามาปุ๊บ 11 โมงนะฮะบวกลบนะครับเรื่องผ่านลูกค้าก็รับรถกลับได้เลย
อืม
วันเดียวจบได้เลยนะครับ
ครับผม ว่าเรามีทีมสินเชื่อนะครับพร้อมบริการลูกค้าอยู่ที่โชว์รูมเลย
ใช่ครับผม
เออสุดยอดนะฮะ
หรือถ้าอยู่ไกลแล้วก็ไม่อยากเดินทางก็ไม่ยากครับ
ครับ
ดูเพจเราได้เลยแล้วก็ดู YouTube ดู TikTok ช่องเราเนาะ แล้วก็ทักมา จะ inbox หรือว่าโทรมาเลยก็ได้ครับนะถ้าใจร้อนยกหูโทรมาเลย
ครับผม ครับ
นะครับมีเซลล์บริการ 24 ชั่วโมง
ครับ
โอนจองมาเราส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สู้เราได้เชียงใหม่สุรินทร์บุรีรัมย์
อืม
ปัตตานีนะครับ
อืม
สงขลาหาดใหญ่ นะครับ พรุ่งนี้จะเอารถไปส่งจังหวัดตราด มีโรงไม้นะครับเป็นแฟนเพจเรา
อืม ครับผม
นะครับไปส่งจังหวัดตากวันนี้ก็ไปส่งที่นนทบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งไปส่งที่ บางแค
อืม
เนี่ยอยู่ที่บริษัทสมชายนะมีรถออกทุกวันมีคนจองทุกวันนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีรับการหลังการขายนะฮะไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะเป็นรถสวมซากจะเป็นรถที่ไม่มีทะเบียนผ่อนแล้วจะไม่ได้เล่มนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะบริษัทนี้เปิดมานะฮะ40 ปีเต็มๆนะครับ ขายรถไปเป็นหมื่นคันแล้ว
ครับผม
นะครับไม่ต้องกลัวเลย มีอะไรมาก็ search นะฮะคนที่หารถเนี่ยมือสองนะครับ เฮียทีอยากจะแนะนำเนาะ คืออยากให้ดูคำว่าโชว์รูมดีกว่า คือรถมือสองอ่ะนะถ้าเราดู ร้านที่มาตรฐานนะครับเช่นมีป้ายหน้าร้านชัดเจน นะครับมีรถจอดชัดเจนนะฮะมีติดใบสคบ หน้ารถนะฮะมีป้ายราคาชัดเจนนะครับคือไม่พูดแบบมั่วๆซั่วๆเนาะ บางทีตอนไปดูราคาหนึ่งตอนไปเอาราคาหนึ่งตอนคุยดอกเบี้ยแบบนึงตอนไปเอาดอกเบี้ยแบบนึงเฮียทีกลัวอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ดูร้านที่มาตรฐานหน่อยนะครับมีป้ายราคาสคบชัดเจนแจ้งชัดเจน ว่าปีสีรุ่นนะครับราคาดอกเบี้ยนะครับ ดาวเท่าไหร่ นะฮะ
อืม
เฮียเป็นห่วงนะถ้าเจอเราเผื่อเราเจอคนไม่ดีคนไม่ดีมีน้อยนะครับแต่เราดวงไม่ดีเองเจอแต่คนไม่ดี
ครับ
<laughs> นะครับ แล้วก็ดูขออนุญาตรถทุกคันนะสามารถดูเล่มนะกับเขาได้นะขอเขาดูเล่มนิดนึง ว่ารถเล่มเป็นยังไงบ้าง เล่มเคยคัดแทนสูญหายชำรุดไหมหรือรถยังติดไฟแนนซ์อยู่เปล่าถ้าติดไฟแนนซ์ไม่เป็นไรขอดูใบปิดเขาหน่อยนึง
อืม
นะครับกันตัวเราเองว่า ซื้อรถแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาที่หลังเนาะบางที่เขาไม่ค่อยสะดวกเรื่องเงินเนาะเอารถมาจอดขายยังไม่ปิดบัญชี แล้วก็ตอนขายให้เราก็ยังไม่ปิดบัญชีนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวรถคันนั้นดันไปค้างงวด ธนาคารมาตามยึดรถกับเรายุ่งอีกฮะ นะครับแนะนำให้ดูซื้อที่ไหนก็ซื้อได้นะรถมือสองนะครับ แต่ทีขอให้ดูแบบ ละเอียดนิดนึงนะครับดูหน้าร้านนะครับดูเล่มดูสำเนารถดูรถ แล้วก็ดูร้านที่แบบน่าเชื่อถือนะแล้วก็ย้ำนะฮะ ดูที่รับผิดชอบและมีรับประกันหลังการขาย ทำไม
อืม
เราออกรถป้ายแดงมารถป้ายแดงต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ไหมครับ ต้องเปลี่ยนจานเบรกไหมครับเปลี่ยนผ้าเบรกไหมครับถ่ายของเหลวไหมครับ ถูกไหมทำช่วงล่างไหมครับ คือต่อให้คุณซื้อรถป้ายแดงมาคุณใช้ถึงระยะหมื่นสองหมื่นโลคุณก็ต้อง service รถนะฮะรถมือสองเช่นกัน รถก็ต้อง service นะฮะ เพราะนั้นเรื่องซ่อมนะไม่ว่าป้ายแดงหรือมือสองเป็นเรื่องธรรมชาติ นะฮะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้มาถึงละเดี๋ยวเราลงไปเอาขนมกัน
ครับ
ได้จ้ะลูก ไป นะครับเมื่อวานเฮียมาเลยก็เลยสั่งเขาไว้คือกัดปุ๊บก็นุ่มละลายในปากเลยนะ เฮียมาดูโอ้โหยี่ห้อนี่ นะครับแล้วประจวบกับที่อรัญมีพอดีทั้งเยอะต้องสั่งก่อนนะครับเพราะว่าจำนวนมันเยอะ
ครับผม
นะเฮียสั่งไป40 ชิ้นเนาะ
Laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember.
Fortuner 2.4V นะครับไมล์วิ่ง 80,000 กิโลนะครับ นี่ ใครที่มองหารถครอบครัวนะครับ PPV นะแนะนำเลยได้สีดำ นะครับรถคันนี้ สภาพดีเมื่อกี้เฮียทีขับมาเนี่ย ขับดีมากเลย นะครับแล้วก็มาดูสัญลักษณ์มานะ นี่ เดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรอบรถให้ดูนะครับ นี่เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ได้แม็กขอบ18แล้วนะครับยางปี21นะครับ ยางใหม่นะยางปี21เพิ่งเปลี่ยนเลยยางใหม่ กระจกมองข้างมีไฟนะครับแล้วก็ล็อกรถแบบใช้นิ้วสัมผัสนะครับ นี่รถล็อกละ ถ้าจะเปิดเหมือนเดิมนะฮะ ดูภายในหรูหรานะครับเบาะปรับไฟฟ้า มัลติฟังก์ชันนะครับนี่ นะ ย้ำนะไมล์วิ่ง 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ช่วงล่างดีขับดีอัตราเร่งดีนะครับ ถ้าไม่บอกว่าเครื่อง 2.4 เฮียนึกว่าเครื่อง 2.8 นะเพราะมันเร่งดีมากเลยนะครับ แล้วก็ดูสัญลักษณ์ Sigma 4
อันนี้จะเป็น 4 wheel นะ
ใช่นะฮะได้เป็น 4 wheel ด้วย เป็นตัวสุดท้ายเท่านั้นนะที่ก่อนเป็น Legender นะที่จะมี Sigma 4 หรือว่า 4 wheel drive นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่าจะขับแค่2นะครับตัวนี้มันขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ โดยที่มีปุ่มบิด อยู่ใต้คอนโซลเนี่ยมีบิด 4H หรือว่า 4L นะครับใช้งานง่ายนะครับ ข้อดีคือประหยัดน้ำมันนะครับ เสียภาษีถูก ออปชั่นเหมือน 2.8 ทุกอย่างเลยนะฮะ ใครมองหารถอยู่นะครับแนะนำคันนี้ได้เลย แล้วข้อดีของ Toyota นะ 1 ศูนย์บริการมีเยอะนะครับ 2 ราคาแข็ง 3 อะไหล่หาง่ายนะครับ 4 คือเวลาเราขับเนี่ย ในบรรดารถ PPV เนี่ย Toyota Fortuner เนี่ยเป็นรถที่ครองตลาดหรือคนใช้เยอะที่สุดนะครับ เพราะนั้นแนะนำเลยคันนี้ ใครอยากได้รถคันนี้นะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับโทรหาได้เลยตอนนี้นะครับ ใครที่ เห็นคลิปนี้แล้วจองนะครับได้รับสิทธิพิเศษคือ1นะครับแถมรถสไลด์ฟรี2ปี นะครับช่วยเหลือ24ชั่วโมงฟรี2ปีและได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ นะครับแล้วก็เฮียมีโปรให้ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน เฉพาะคลิปนี้เท่านั้น นะครับติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับมีคนคอยตอบ24ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเฮียไปแจกขนมเดี๋ยวดูบรรยากาศแจกขนมกัน สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่ หมดแล้ว ฮะ ระวังรถน้ำมาแรงเกิน อันนี้ช่างอยู่มานานหลายปีนะครับ เลยครับ บานเอากุนอนบาน นี่เลขาดิ เลยดูรถให้ลูกค้าหน่อยไปลูก
ห้ามวนนะห้ามวนนะ
อันเนี้ย
ยังไม่ได้เลยไม่ใช่รอบแรก
ได้ดีได้ดีก็ฟรีก็เบิ้ลเนี่ย
รอบสอง
เตะแถมอีกที
รอบสองยังไม่ได้
นั่งเหมือนกระสอบทรายเลยเมื่อกี้
ลูกใครลูก ฮะ อ่ะเราไปกินลูกอ่ะถือไปเลยหยิบไปเลย ไม่เป็นไร ให้แฟนพี่มาด้วยเอาให้แฟนพี่อันนึงด้วยให้แม่ด้วยลูกไป ไม่เป็นไรลูกมาได้ยัง ได้ยัง เอาดิไปกินอร่อย
When I was just a boy,
ใครสั่งมาแกสั่งมาเหรอ
much joy.
พี่อ่ะ
Wait for the presents and laughter.
อ่ะชนชนหน่อยชนชนชน
Sleep late at night, looking for Santa with lights.
อร่อย
Those are the memories I still remember.
หอมมากเลย อร่อยนะครับ
Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas